ขาดหายเธอนั้นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่าง
มองมาทางนี้เลี้ยงหน้า ผมยังเป็นนายตำรวจชั้นประทวน กำลังจะอบรม ผมเรียนท่านทั้งหลายว่า เรามีบรรยากาศของครอบครัว เรามีบรรยากาศของความเป็นกันเอง วันนี้โต้งมีความสุข ชายบอกผมพ่อ วันนี้พี่โต้งหน้าตาสดใสโต้งมีความสุขแล้วพ่อกับแม่จะทุกข์ได้ยังไงวะสุดท้ายขอให้โต้งกับเจ้าสาวคงรักกันมั่นคงให้มีลูกทุกปีเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ดีพ่อมีหลานสามคนจากลูกหนึ่งมีผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งถ้าโต้งจะมีอีกสักสองสามคนพ่อก็ดีใจและพ่อยังรอต่อไปว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวชายสักทีจะได้หมดห่วงสุดท้ายขอกราบขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพท่านนายกคนยี่สิบเอ็ดท่านนายกคนที่ยี่สิบหกเมื่อสักครู่นักข่าวถามผมว่าถ้าผมเดินออกจากพรรคเพื่อไทยผมจะไปไหนผมบอกจะไปบ้านนายกสมชายผมบอกไหนผมไม่ไปไหนไม่ไปไหนด้วยความเคารพดีนะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนึกอะไรสมความปรารถนาครับสวัสดีครับ